สวัสดีครับ วันนี้นำพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม วัดสารนาถมาให้ชมนะครับ พิมพ์นี้เป็นพระพุทโธน้อยพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังยันเถาะดอกบัวนะครับ เนื้อผง ออกในคราวเดียวกันนะครับ พระพุทโธน้อยเนี่ย ในปี 2494 นะครับ วัดอาวุธนะครับ ซึ่งคนเข้าใจผิดว่าวัดสารนาถออกปี 2499 นะครับ จริงๆแล้วออกที่วัดอาวุธปี 2494 เสร็จแล้วพระชุดนี้ที่หลังยันเป็นยันเถาะและเถาะดอกบัว มีดอกบัวใต้ฐานนะครับ เอามาแจกในงาน วัดสารนาถนะครับ ซึ่งบางคนก็คิดว่าไม่ได้ออกที่วัดอาวุธนะครับ แต่จริงๆแล้วออกที่วัดอาวุธปี 2494 และมาแจกปี 2499 วัดสารนาถเท่ากับพระองค์นี้ปลุกเสก2 วาระนะครับ พิธีดีมากครับ มีพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ มีเนื้อผงและเนื้อดินนะครับ มีด้านหลังนะครับ เป็นยันเถาะและเถาะดอกบัวและหลังเรียบ ซึ่งไม่มียันนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผม